รัสเซียได้ส่งกำลังทหารประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นาย เพื่อปิดล้อมพื้นที่รวมตัวของโปรครอฟโดยมีกองกำลังแทรกซึมกำลังลุกคืบไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือและทางเหนือของเมือง โดยรวมแล้วมีกำลังพลประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นาย รถถัง หนึ่งร้อย คัน รถหุ้มเกราะ สองร้อยหกสิบ คัน และระบบปืนใหญ่ หนึ่งร้อยหกสิบ ระบบประจำการอยู่ในพื้นที่แล้ว ปูตินเตรียมสันติภาพ โดรน เจ็ดร้อย ลำ ตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส เก้า ลำ ลมถล่มยูเครน รถถังรถหุ้มเกราะเกือบ สามร้อย คัน และปืนใหญ่ หนึ่งร้อยหกสิบ ระบบลุมถล่มสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับค่ำคืนนี้มันอาจกำลังจะกลายเป็นค่ำคืนนรกอีกค่ำคืนหนึ่งของประชาชนชาวยูเครนเมืองหลวงและเมืองต่างๆมันกำลังกลายเป็นเป้าถูกโจมตีตอนนี้ยังไม่สามารถระบุแน่ชัดนะครับว่าเป้าหมายการโจมตีในครั้งนี้ซึ่งถือว่าเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดอีกครั้งหนึ่งถ้าเผื่อมันเกิดขึ้นและตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์มันอยู่ในทิศทางที่เริ่มดำเนินการโจมตีมันเดินทางมาถึงจุดที่เริ่มมีการขึ้นบินของเครื่องบินทางยุทธศาสตร์เริ่มมีโดรนและก็มีการปล่อยขีปนาวุธหลากหลายเพิ่มมากขึ้นเลยแหละครับเริ่มมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นเสียงอันน่ากลัวตามเมืองต่างๆของยูเครนในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาซึ่งตามเวลาท้องถิ่น มันเพิ่งจะผ่านช่วงเวลาเที่ยงคืนมาเท่านั้นเองมีรายงานเครื่องบินที่เป็นโดรนซาเอ็ดเจ็ดร้อยลำเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีในค่ำคืนนี้จากหลากหลายทิศทางขณะที่เดียวกันมีการบันทึกการยิงจากสนามบินจุดปล่อยต่างๆแปดแห่งมันก็ได้แก่จุดปล่อยที่ครูดไบอันโอเรนออนนะครับมิเลโลโวปริมอสโกนะครับอัคคาชานซาวตาคาซาและรวมถึงกานิเย่นะครับนี่ก็คือจุดที่โดรนกำลังจะถูกปล่อยนะครับโดรนซาเอ็ดชุดแรกเริ่มทำงานมาถึงกรุงเคียฟเพราะว่ามันเริ่มมีรายงานการระเบิดเกิดขึ้นความเสียหายเริ่มเกิดขึ้นมีรายงานการยืนยันชัดเจนเลยนะครับว่าค่ำคืนนี้นะครับจะมีการโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนขนาดใหญ่ร่วมกันในยูเครนโดยมีการบันทึกกิจกรรมของการบินเชิงยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องการรบของรัสเซียการโจมตีขนาดใหญ่ด้วยเครื่องบินทางยุทธศาสตร์นี่แหละครับเกิดขึ้นล่าสุดตั้งแต่วันที่ห้าตุลาคม นะครับมาแล้วนะครับและการโจมตีครั้งนี้มันจะกลายเป็นการโจมตีครั้งที่สองในรอบเดือนตุลาคมที่ฐานทัพอากาศโอเลนยาทางตอนเหนือนี่นะครับมีรายงานเครื่องบินตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส เจ็ด ลำติดตั้งขีปนาวุธล่อน เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ฐานทัพอากาศแองเกลสองมีรายงานเครื่องบินตูหนึ่งหกศูนย์ สามลำติดตั้งขีปนาวุธ เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง เรียบร้อยแล้วเช่นกันและยังมีเครื่องบินตู เก้าสิบห้า เอ็ม เอส อีกหนึ่งลำตูหนึ่งหกศูนย์ อีกหนึ่งลำแม้ว่าจะยังไม่พร้อมจะปฏิบัติภารกิจแต่ก็อาจจะพร้อมปฏิบัติภารกิจได้ทุกเมื่อที่ฐานทัพเรือในโนโวลอสซิสในทะเลดำฝั่งคัสโดดานี่แหละครับมีรายงานนะครับว่าเรือฟริเกตชั้นแอดมิรัล
สำหรับฐานบัญชาการที่จะใช้งานขีปนาวุธอิสคันเดอร์ตอนนี้ได้รับการยืนยันและก็มีการติดตั้งนำอิสคันเดอร์
มาลาคอฟนะครับหนึ่งลำเรือฟริเกตชั้นแอดมิรัลเอเซนอีกหนึ่งลำ เรือดำน้ำชั้นวาซาวเยนก้าหนึ่งลำ
ไปบรรจุที่ฐานทัพขีปนาวุธล่อนได้แก่ที่เขตไบรอันและเขตเขตคูดวอโลเนส
พร้อมใช้งานสำหรับต่างๆเหล่านี้คาลิฟ ที่ฐานทัพอากาศเซวาลิฟกานะครับมีเครื่องบินมิกสามสิบเอ็ด
รวมถึงเขตซาราตอฟ
สี่ลำ
ที่โอเดซ่าตอนนี้มันเริ่มมีรายงานขีปนาวุธอิสคันเดอร์เคนี่เลยครับ
ติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศคินซานเป็นที่เรียบร้อย
เริ่มมีรายงานโจมตีเข้ามาแล้ว
ที่ฐานทัพอากาศ อักทูบินนี่แหละครับมีมิกสามสิบเอ็ดอีกสองลำติดตั้งขีปนาวุธคินซาน
ท่านผู้ชมครับปฏิบัติการของรัสเซียในครั้งนี้ดูเหมือนว่าเป็นการตอบโต้การโจมตีด้วยโดรนของยูเครนอย่างหนัก
เรียบร้อยพร้อมโจมตีแล้วเช่นกัน ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำประจำทุกวันและสำหรับกรุงมอสโกเช้าวันนี้ก็เช่นกันมีรายงานฝูงโดรนจำนวนมากเลยแหละครับกำลังบินไปที่เมืองหลวงของรัสเซียอีกครั้งหนึ่งและนับเป็นคืนที่สี่ติดต่อกันแล้วนะครับที่เมืองหลวงของรัสเซียกำลังถูกโจมตีอย่างหนักแม้ว่ารัสเซียจะนำระบบป้องกันภัยอากาศมาวางกำลังไว้อย่างหนาแน่นตามภาพกราฟิกที่เรานำเสนอนี่แหละครับเรียกได้ว่าล้อมกรอบเป็นไข่แดงก็ว่าได้เพราะว่ามีทั้งระบบป้องกันภัยอากาศ เอส สามร้อย เอส สี่ร้อย ระบบป้องกันแพนเซอร์ทุกระยะห้าสิบเมตรนี่แหละครับห้าสิบกิโลเมตรนะครับจะมีระบบป้องกันต่างๆเหล่านี้วางไว้เป็นประจำจุดโดยเฉพาะบ้านท่านผู้นำและเจ้าหน้าที่ระดับสูงต่างๆนี่แหละครับมันได้รับการดูแลอย่างหนาแน่นเพราะฉะนั้นมันจึงไม่ง่ายที่โดรนของยูเครนรวมถึงขีปนาวุธล่อนต่างๆจะเดินทางและฝ่าระบบป้องกันต่างๆเหล่านี้เข้าไปได้เพราะฉะนั้นยูเครนตอนนี้ก็คงต้องต้องใช้ความพยายามต่อไปในการที่จะโจมตีเมืองหลวงของรัสเซีย ท่านผู้ชมครับสำหรับแนวสู้รบแนวหน้าที่มีการโจมตีกันอย่างหนักมีการใช้กำลังทหารรถถังยานเกราะรวมถึงโดรนนี่แหละครับกลายเป็นพื้นที่ที่มีการสู้รบกันอย่างหนักมันเกิดขึ้นทางด้านตะวันออกของยูเครนโดยเฉพาะที่โปรครอฟนะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่เขตดอนบาสซึ่งก็จะรวมถึง โดโดโดเนตนะครับรวมถึง ลูฮันโดเนตนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ดอนบาสที่ปูตินยังต้องการอย่างมากปูตินตั้งเป้าหมายนะครับว่าให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนี่แหละครับจัดการยึดครองเมืองโปรครอฟโดยเฉพาะเขตดอนบาสให้ได้ภายในกลางเดือนพฤศจิกายนนี้แหละครับเพราะนั้นมันก็เลยทำให้ตอนนี้รัสเซียถาโถมกำลังอย่างหนักรัสเซียส่งกำลังทหารกว่า หนึ่งห มื่นหนึ่งพัน นายเพื่อปิดล้อมพื้นที่รวมตัวของโปรครอฟโดยมีกองกำลังแทรกซึมกำลังลุกคืบไปทางตะวันตกเฉียงเหนือและทางเหนือของเมืองโดยรวมแล้วตอนนี้มีกำลังทหารรัสเซียอยู่กว่า สองหมื่นเจ็ดพัน นายรถถังร้อยคันรถหุ้มเกราะสองร้อยหกสิบคันระบบปืนใหญ่อีกหนึ่งร้อยหกสิบระบบประจำการอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวแม้ว่าต้องเผชิญกับกองทัพโดรนลาดตระเวนของยูเครนอย่างหนักสนามรบโปรครอฟนี่แหละครับมันกำลังกลายเป็นสนามรบระหว่างโดรนยูเครนที่วางกำลังแนวป้องกันถึงสามชั้นกับกองกำลังทหารรัสเซียรวมถึงรถถังยานเกราะของรัสเซีย อีกครั้งว่าจะสามารถทำสำเร็จได้หรือไม่หลังจากที่รัสเซียพยายามใช้วิธีการนี้เลยครับทดลองมาแล้วกว่าสามปีซึ่งดูเหมือนคลิปวิดีโอที่เราเสนอให้เห็นนี่เลยครับดูเหมือนว่าทั้งรถถังยานเกราะนี่เลยครับมันก็ถูกทำลายอย่างมากเหมือนกันซึ่งรัสเซียกำลังทดสอบนะครับประสิทธิภาพของกลยุทธ์การโจมตีแบบสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอีกครั้งว่ามันจะสำเร็จหรือไม่หลังจากที่การทดสอบมาสามปีมันก็ยังไม่ค่อยสำเร็จสักเท่าไหร่ สำหรับในเรื่องของการใช้ขีปนาวุธหรือว่าโดรนพิสัยไกลหรือว่าขีปนาวุธพิสัยไกลของยูเครนดูเหมือนมันประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นอย่างมากหลังจากการใช้งานโดรนพิสัยไกล พี เอฟ พี ห้า Flamingo นี่แหละครับมันเริ่มทำงานเป็นรูปเป็นร่างชัดเจนมากขึ้นซึ่งถือว่าเป็นทิศทางที่ทำให้ศักยภาพการโจมตีของยูเครนนี่แหละครับมันมองเห็นความเสียหายต่อรัสเซียกดดันรัสเซียอย่างหนักยุโรปตอนนี้ดูเหมือนว่าต้องเร่งดำเนินการในการที่จะช่วยเหลือยูเครนในการผลิตโดรนพิสัยไกลต่างๆเหล่านี้เลยนะครับทุกครั้งที่มีการคิดค้นโดรนอันใหม่เรื่องเศรษฐกิจเงินทุนนี่แหละครับสำคัญมันจะไม่สามารถดำเนินการได้ถ้าเผื่อเงินทุนมันมีปัญหา เส้นทางที่ดีที่สุดของยูเครนในตอนนี้ในการยุติสงครามให้เร็วที่สุดก็คือการขยายกำลังการผลิตโดรนและขีปนาวุธและโจมตีรัสเซียให้มากขึ้นยิ่งลึกมากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งดีซึ่งเหมือนก็เป็นอยู่ในปัจจุบันโดยเฉพาะโรงกลั่นคลังน้ำมันยูเครนนี่แหละครับดูเหมือนว่าเศรษฐกิจของรัสเซียอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลจากการที่ถูกทำลายทั้งโรงกลั่นคลังน้ำมันการ sanction บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านน้ำมันสองแห่งมันกำลังกลายเป็นปัญหาเลวร้ายที่สุดต่อเศรษฐกิจของรัสเซียและหากยูเครนเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีนี่นะครับสถานการณ์ของเครมลินมันก็จะยิ่งเลวร้ายลงไปอีกแต่ยูเครนจะไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้เพียงลำพังเพราะนั้นการได้รับการสนับสนุนในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับเงินทุนในเรื่องของการผลิตที่ขยายโตยิ่งเร็วเท่าไหร่นี่แหละครับมันก็จะยิ่งทำให้สงครามมันยุติลงเร็วเท่านั้น ขณะที่ยูเครนเองก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้นะครับว่าสามารถสร้างอาวุธขั้นสูงได้ เอฟ พี ห้า Flamingo นี่แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นแต่การขยายขนาดต้องตั้งใช้ทั้งเงินและวัสดุนั้นความมุ่งมั่นทางการเมืองของยุโรปนี่แหละครับต้องลงทุนให้ยูเครนมากกว่านี้ไม่ใช่ภายหลังที่ชนะสงคราม สำหรับผลงานการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธล่อนของยูเครนที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่ของเมื่อวานนี้มีรายงานนะครับว่าโดรนพิสัยไกลโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียเมื่อคืนที่ผ่านมาสามารถไปโจมตีโรงงานเชื้อเพลิงและปิโตรเคมีหลายแห่งทั้งในคาบสมุทรไครเมียรวมถึงในด้านลึกของทางฝั่งรัสเซียภาพวิดีโอที่ถูกนำเผยแพร่ทางออนไลน์เนี่ยนะครับมันแสดงให้เห็นนะครับว่าคลังน้ำมันกำลังถูกไฟเผาไหม้การระเบิดที่โรงงานที่ส่งส่งน้ำมันให้กับกองทัพรัสเซียในไครเมียนี่แหละครับมันกำลังกลายเป็นวิกฤตน้ำมันในไครเมียอีกครั้งหนึ่ง สำหรับเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมามีรายงานการไปโจมตีทั้งโรงกลั่นคลังน้ำมันเกิดขึ้นสามแห่งสองแห่งนี่แหละครับเกิดขึ้นที่ไครเมียโดยเฉพาะคลังน้ำมันที่ซิมเฟโรโฟนนะครับและฮาวาดิฟเก้นี่นะครับในไครเมียทำให้โรงกลั่นน้ำมันในภูมิภาคนะครับอีกแห่งหนึ่งก็คือโรงกลั่นน้ำมันในภูมิภาคอุนยาลอฟนะครับและสตาฟสตาฟโลโพนของรัสเซียก็กำลังถูกไฟเผาไหม้ซึ่งก็จะอยู่ด้านในในพื้นแผ่นดินใหญ่ของรัสเซีย สำหรับที่ไครเมียเนี่ยแหละครับเกิดระเบิดและไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่คลังน้ำมันสองแห่งแห่งหนึ่งอยู่ที่ซิมเฟโรโฟนนะครับอีกแห่งก็อยู่ที่ฮาวาดิฟเก้นะครับวิดีโอนี่นะครับแสดงให้เห็นควันหนาแน่นนะครับและถังน้ำมันกำลังถูกไฟเผาไหม้หลังจากมีรายงานว่าโดรนของยูเครนโจมตีสถานที่ดังกล่าวตั้งแต่ช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาของเช้าเมื่อวานนี้ สำหรับพื้นที่ตอนในก็มีรายงานนะครับว่าโดรนยูเครนไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมัน เอ็น เอส Oil ในเขตนิคมโนวาโลฟโยเก้นะครับที่ภูมิภาคอุลยานอฟห่างจากไปทางตะวันออกของกรุงมอสโกหลายสิบไมล์นะครับดูเหมือนว่าคลังน้ำมัน เอ็น เอส Oil ของโรงงานแปรรูปสำคัญในภูมิภาคอุลยานอฟของรัสเซียนี่เลยครับได้รับความเสียหายโรงงานแห่งนี้โรงกลั่นแห่งนี้นะครับที่ถูกโจมตีมาแล้วห้าครั้งนะครับ กำลังการผลิต หกหมื่นหกแสน ตันต่อปีดูเหมือนว่ามีความสามารถในการผลิตน้ำมันเบนซินดีเซลน้ำมันเตานะครับและเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าการโจมตีครั้งนี้มันไปก่อความเสียหายขนาดหนักให้กับโรงกลั่นคลังน้ำมันแห่งนี้ และสำหรับเช้าวันนี้ทั้งรัสเซียและยูเครนก็ต่างโจมตีกันซึ่งกันและกันการโจมตีของยูเครนนี่ครับเปิดฉากโจมตีกรุงมอสโกเป็นครั้งที่สี่ในรอบสัปดาห์สนามบินทุกแห่งรอบๆกรุงมอสโกตอนนี้ต้องถูกบังคับให้ปิดดำเนินการผู้โดยสารกำลังได้รับความเดือดร้อนขณะที่ทางฝั่งรัสเซียเองการโจมตีครั้งใหญ่ต่อยูเครนมันก็กำลังเกิดขึ้นนะครับและเริ่มต้นและเย็นวันนี้นี่ครับเราจะสรุปความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทั้งสองฝั่งอีกครั้งนะครับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการโจมตีขนาดใหญ่ของรัสเซียที่มีรายงานการขึ้นบินทั้งตูเก้าห้าตูหนึ่งหกศูนย์ตอนนี้เดินทางไปถึงจุดปล่อยแล้วขณะเดียวกันการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนโดยเฉพาะการโจมตีเมืองหลวงของกรุงมอสโกติดต่อกันเป็นวันที่สี่ความเสียหายทั้งหมดเหล่านี้เราจะนำทำรายงานสรุปให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งใน รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ